สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูนะครับ ดูงานวิจัยนะครับกลุ่มหนึ่งได้งานวิจัยมาแล้วอยู่ไหนนะครับ ในโฟลเดอร์ชื่องานวิจัยตัวนี้นะครับ เป็นเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ใช่ไหมอ่ะทีนี้ไฟล์ พี ดี เอฟ อ่ะเราเปิดให้เพื่อนดูก่อนปึ๊บประมาณนี้งานวิจัยประมาณนี้นะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ทีนี้แปลงยังไงครับ เราจะมีแอปพลิเคชันในการแปลงไฟล์นะครับ อยู่ที่หน้าจอชื่อโปรแกรม Wondershare PDFelement นะดับเบิลคลิกเข้าไปครับ Wondershare PDFelement นะครับ เป็นตัวนี้ไหมเนี่ย เป็นตัวนี้นะครับที่เปิดเข้ามาแล้ว จากนั้นนะครับไปที่ Edit ครับ เมนู Edit ข้างบนนะ Watermark Watermark คลิกตรง drop down list ตรงนั้นนะครับ มีคำว่า remove watermark ข้างล่างนะครับ คือลบลายน้ำลบลายน้ำที่อยู่ในไฟล์ พี ดี เอฟ อะนะคลิก remove watermark ปุ๊บนี่โอเคไปนี่เราลบไปแล้วนะครับ ถ้ามันมีปุ๊บเราจะลบไปลายน้ำออก จากนั้นเราไปแปลงให้เป็นไฟล์ Word ไปที่ convert ครับ convert แล้วก็ to Word บรรทัดที่สองนะครับ to Word นะครับ เครื่องมันจะถามว่าใส่เซฟไปชื่อเดิมเลยไหม .docx เป็นไฟล์ Word อ่าชื่อเดิมเลยครับ เซฟปึ๊บเครื่องจะทำการแปลงไฟล์ พี ดี เอฟ ไปเป็น Word ให้นะครับเซฟเป็นไฟล์ Word ให้โอเคนะแล้วก็ไฟล์ Word ตัวนี้ไปศึกษานะทบทวนวรรณกรรมมาหลายเล่มนะมาดูบทที่สองเอามาหลายเล่มแล้วมาเรียบเรียงมาเป็นของเรานะครับ สมมติว่าเอามาจากนายกนายขอนายคอแล้วก็เราก็เขียนสรุปของเราว่า เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องในบทที่สองนะครับ อันนี้เอาไว้ในการศึกษาวิจัยนะครับเพราะฉะนั้นเธอไปค้นงานวิจัยมาเยอะๆที่มันเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องของเธอนะครับ อันนี้ก็รอการแปลงไฟล์เป็น Word นะครับ ก็จะมีบางวิไลบางมหาลัยเขาจะเข้ารหัสไว้นะครับ ฟอนต์อาจจะกระเด็นกระเด้งบ้าง บางมหาลัยก็โอเคนะครับ ใช้ได้เลยนะครับนี่ลองแปลสักครู่นะครับ เดี๋ยวให้ลองทบทวนวิธีการแปลงสองวิธีนะครับ มีสองโปรแกรมนี่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว โอเค คลิกปุ่ม Finish ครับอ่าเรากลับไปดูในโฟลเดอร์โฟลเดอร์ที่เราเก็บงานวิจัยนะครับ จะมีโปรแกรมไฟล์ Word นะครับสองตัวอ่าลองเปิดดูไฟล์ Word นะครับ เราก็จะได้โปรแกรมไฟล์ที่แปลงไฟล์งานวิจัยจาก พี ดี เอฟ เป็น Word เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ วิธีการแปลงไฟล์ พี ดี เอฟ เป็นไฟล์ Word ด้วยโปรแกรม โปรแกรมชื่ออะไรตะกี้เนี่ยลองย่อดูอีกทีสิอ่าเพราะชื่อโปรแกรม Wondershare PDFelement สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
เอฟสิบ